สวัสดีค่ะคุณผู้ชมพบกับรายการ Voice เสียงประชาชนค่ะคุณผู้ชมคะปัญหาฝนตกน้ำท่วมปัญหาน้ำทะเลหนุนนะคะเป็นปัญหาที่ส่งผลกระทบกับชาวบ้านที่อาศัยอยู่ใกล้แม่น้ำแล้วก็ทะเลทำให้เดือดร้อนตลอดเลยค่ะทางภาครัฐนะคะก็ได้เข้ามาช่วยเหลือโดยการที่ทำถนนให้สูงกว่าเพื่อหวังให้บ้านของประชาชนนั้นพ้นจากน้ำท่วมค่ะแต่การช่วยเหลือครั้งนี้นะคะกลับส่งผลเสียให้กับชาวบ้านหลายประการชาวบ้านเลยร้องเรียนเข้ามายังรายการของเราค่ะว่าน้ำท่วมมากกว่าเก่านะคะแล้วก็ยางมะตอยที่เทไปได้วันเดียวก็แตกแล้วแถมยังถูกเจ้าหน้าที่ข่มขู่อีกว่าถ้าใครฟ้องสื่อเดี๋ยวเจอกันคุณผู้ชมคะปัญหาทั้งหมดนี้จะเป็นความจริงแค่ไหนอยากจะให้คุณผู้ชมทุกท่านนะคะช่วยกันดูค่ะว่าใครถูกใครผิดนะคะเดี๋ยวเราจะไปฟังเสียงของชาวบ้านและก็กลุ่มชาวบ้านกันเลยค่ะ
ไม่ดีเลยทำถนนเพราะว่าว่าทางขึ้นทางลงก็ไม่ดี เนี่ยดูดิมันยุบ เพราะว่าพวกหนูต้องขายของรถเข้าก็เข้าไม่ได้ เพราะเขาไม่ทำไหลทางให้ เห็นป่ะเนี่ยเนี่ยดูดิแล้วเนี่ยทำไหลทางให้แค่เนี้ย บดก็ไม่บดอะไรก็ไม่ทำแล้วเวลาน้ำคลองขึ้นเขาเพิ่งจะมาลอกคลองทำไมไม่ลอกท่อก่อนที่จะทำถนน มันแตกหมด มันแตกหมดเนี่ยอย่างเงี้ย ถ้าฝนตกเนี่ยเขาจะแตกไหมหลังคาลงอ่ะ
อันนี้ก็เริ่มเริ่มเริ่มแตก
เริ่มแตกแล้วอ่ะ
เริ่มแตก
แล้วเนี่ยทางเนี่ยขึ้นมาเนี่ย ถ้ารถใหญ่ขึ้นเนี่ย ก็แตกหมด
ของที่วางไว้ไม่เคยท่วมมันท่วมของมันเสีย เลอะเลอะน้ำดินแดงอะ เลอะน้ำดินแดงท่วมไปหมดเลยแล้วก็เมื่อคืนนี้ฝนตกซ้ำขังอีก
น้ำมันจะเป็นแดงๆแบบนี้เลยใช่ไหม
ใช่ค่ะน้ำแดง ถ้าเป็นบ้านใครใครก็ไม่อยากให้ท่วม เขาเร่งทำแต่ที่ฉันเข้าใจว่าเขาเร่งทำเพราะว่าอยากให้รถมันวิ่งสะดวก
อ่าฮะ
ความคิดของฉันนะ
ครับ
แต่ไหลทางมันทำไม่เรียบร้อยนะ
อยู่ที่นี่มาประมาณ เจ็ดแปด ปีแล้วครับ
เจ็ดแปดปี
ครับ
น้ำท่วมไหมตอนแรก
ตอนแรกน้ำท่วมก็คือน้ำท่วมเรากั้นตรงนี้
เรามีขอบกั้นแล้ว
ครับผม
อ่า
คือไงเนี่ยเขากั้นหมด
ครับ
นะครับ รอบๆโอเคกั้น
แล้วหลังจากที่มาทำถนน
หลังมาทำถนนเนี่ยเขาไม่ได้มีไม่รู้เลยว่าจะมาวันไหนคือ
มีป้ายมาติดก่อนไหมบอก
ไม่มีอะไรครับคือ
อยู่ๆก็มาทำเลย
อ่าคือวันอาทิตย์ผมหยุดรถผมไปหาแม่ผมที่บ้าน
ครับ
กลับมาคือเขาเทบดเรียบร้อยแล้วพอฝนตกมาพี่ตกมาก็ขังขังอะไรนี้มันไม่มีทางออกคราวนี้ก็คือเขาทำเต็ม
น้ำน้ำที่
น้ำฝนลงมาเลยนี้ไม่มีทางไปไหนก็คือไหลเข้าบ้านนี่ ไหลเข้าไปนู่นเลย
ครับเดือดร้อนยังไงครับ
เอ่อเมื่อคืนเนี่ยฝนมันตกเยอะมาก
ครับ
ฝนมันตกเยอะมากแล้วทางบ้านเนี่ยน้ำเนี่ยมันลงมาหมดเลย
ครับ
หมดมาหมดหมดเนี่ยนะลูกดินลูกดังลูกแดงอะไรเนี่ยเต็มบ้านเต็มช่องหมดเลย
น้ำมันไหลเข้าบ้าน
น้ำไหลเข้าบ้านเนี่ยเวลาฝนตกมาเนี่ยเนี่ยมันลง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 มาแล้วนี่ลูกนี่ไม่ใช่ลูกรังนะข้างล่างเนี่ยดินแดงนะพี่
อ๋อ
ดินแดงแล้ว
น้ำก็เลยเป็นสีแดง
สีแดงเลย
อ๋อ
ก็ดูพี่ดูพื้นก็ได้เนี่ยดูพื้นเนี่ย
แล้ว แล้วตอนตอนประชุมเนี่ยตอนประชุมเนี่ยหนูเข้าประชุมอบต เขาบอกว่าเราเนี่ยบอกว่ามีทางไหนมั่งไหมที่จะรองรับประชาชนได้ไหมเพราะเรารู้อยู่แล้วถนนสูงบ้านเตี้ย
ครับ ครับ ครับ
มันต้องขังแน่นอนน้ำเนี่ยเขาบอกมีงบมาแค่นี้อีกตรงนี้
ครับ
ยังไม่มีมา
อืม
ยังไม่มีมาน่าจะหาทางแก้ให้เราก่อน
มีมีป้ายมาปักไหมว่ามีการ
ไม่มี
ได้งบมาจากตรงไหน
ไม่มีการบอกว่าจะมาทำถนนด้วยซ้ำ
ไม่มีเลย ไม่มีเลย
มาถึงก็เทลูกรังไว้หน้าบ้านเนี่ยกันทุกหลังเนี่ยเต็มหมดแล้วไม่มีการมาแจ้งเลยว่าเออ
ช ชาวบ้าน ไม่รู้เลยว่ามันจะมีการทำถนน
ไม่รู้ ไม่มีการแจ้งลูกบ้านเลยว่าเออวันนี้จะมาทำถนนนะ
มีประชุมประชุมแต่มีประชุมมาแต่ไม่รู้ว่าวันไหน
ครับ
แต่เดือดร้อนเดือดร้อนแน่นอน
ชาวบ้านซึ่งร้องเรียนด้วยความ ทุกข์ยากฝนตกน้ำท่วมก็เพราะถนนเส้นนี้ ใช้เวลาทำแค่สี่วันและบดยางมะตอยแค่ครึ่งวัน นะได้คุยสัมภาษณ์กับ รองนายกรองนายกบอกว่าใครร้องเรียน ถ้าเดี๋ยวใครร้องเรียนแล้วเจอกันใครร้องเรียนแล้วเจอกันใครร้องเรียนแล้วเจอกันซึ่งคำนี้
อ้าว อ้าว
เดือดร้อน
อ้าวไม่ได้เนี่ยพวกเราว่าเดือดร้อนนะเนี่ยเนี่ยชาวบ้านเดือดร้อนนะ
ของมาสี่คันห้าวันอาทิตย์เอาของมาลง
ไม่ได้ ไม่ได้เลย
แล้วก็ไม่ยอมแจ้งให้ชาวบ้าน
แล้วเรามาพูดอย่างนี้ได้ยังไงเนี่ยเราเดือดร้อนไม่ได้ไปหาเรื่องอะไรเลย
เลยอ่ะ
เดี๋ยวเจอกัน
ความหมายคืออะไรครับ
คือเราอยากทราบนะฮะเพราะเราเป็นสื่อนะฮะเรามาดูเพื่อความสุขและความเป็นอยู่ของชาวบ้าน แต่รองนายกพูดคำนี้ออกมาว่าเดี๋ยวเจอกันเนี่ยเจอแบบไหน
โอ้โห
นะฮะ
แล้วฉันแล้วฉันจะทำยังไงเนี่ยเจอกันเจอกันแบบไหนเนี่ย
มันเจอแบบไหนเจออะไรนะครับ ชาวบ้านได้สงสัยนะฮะชาวบ้านก็ต้องการถามว่าจะเจอเจอแบบไหน
เจอกันนะเจอกันแบบไหน
อะ
มาคาดอย่างนี้ชาวบ้านจะอยู่แบบไหน จะนอนกันอยู่แบบไหนกัน
ลักษณะแบบนี้
ฝนตกนะคะ น้ำท่วมไหลเข้าบ้านเลยค่ะ
เจอกัน
ใช่
เออ
คมคอ
อาตายแล้วอย่างนี้ฉันจะเดินถนนอันตรายไหมเนี่ย
รองนายกไม่เคยพูดเพราะกับประชาชนหมู่สามเลย ไม่เคย เคยเข้าประชุมไม่เคย
ไม่เคยฟังเลย
ไม่เคยคิดเห็นของพวกเราเลย
ไม่เคยฟังความคิดเห็นเลยแต่เรียกประชุมอย่างเดียว เหมือนเรียกมาประชุมให้รับรู้แค่นั้นเองอย่างนี้ไม่ต้องเรียกประชุมดีกว่าอยากจะทำอะไรทำไปเลย
ถึงประชุม
ไม่ต้องนึกถึงชาวบ้านว่าจะเดือดร้อนหรือไม่เดือดร้อนทำไปเลยอย่างนี้ก็
ถึงประชุมเขาก็ไม่ฟังเสียงชาวบ้านหรอกเขาเอาตามใจเขาอะ
อ่า ประชุมนี่ค้านทุกเรื่องเลยไม่มีงบบ้างไม่มีอะไรบ้างฉันถามว่าอบตมีงบบ้างไหมไม่มีแล้วทำถนนขึ้นมาได้ยังไง
อบตจะมาเขตนี้เวลาหาเสียงเลือกตั้งอย่างเดียวเวลาอื่นไม่มาดูน้ำท่วมชาวบ้านก็ไม่เคยมาดูว่าเป็นยังไงเป็นอยู่กันยังไงไม่เคยมาดูเลยอยากถามว่าที่เขาทำเนี่ยเขาจะรับผิดชอบที่เหลือได้ไหมชาวบ้านเดือดร้อนอ่ะชาวบ้านไม่มีปัญญาที่จะดีดบ้านขึ้นหรือสร้างบ้านใหม่เพราะมันหลายตังค์อ่ะเพราะไม่มีถนนเราก็อยู่กันได้น้ำขึ้นน้ำลงเราก็ใช้ฝาดเอาแต่มีถนนเราเดือดร้อนอ่ะ
งบหมด
อยากให้แก้ไขถนนที่ว่าทำไว้อย่างเงี้ยอย่างอย่างทำแบบช่วยๆนั้นต้องแก้ไขจะทำไงไม่ให้น้ำท่วมประชาชนแต่ละบ้านได้ช่วยฝากบอกด้วย
แล้วอยากถามว่า อยากจะเจอกันเนี่ยมันเจออะไรนะที่รองประธานนะพูดออกมาเนี่ยจู่อะ
แล้ว แล้วพอทำถนนเสร็จอะบอกว่าไม่ใช่ถนนคือพนังกั้นน้ำหมายความว่ายังไงอะกั้นน้ำตรงไหนกั้นน้ำยังไงแล้วท่อที่จะปล่อยให้น้ำลงคลองไปมีที่ไหนอะ เขาไม่ได้แก้ไขตรงนั้นน่ะแล้วน้ำจะไปไหนอะ
น้ำแล้วหมู่บ้านอ่ะ
ให้อยู่เหมือนเดิมดีฝ่า
ได้
เออ
ทำอย่างนี้ไม่ต้องทำได้ดีกว่าเพราะว่าเดี๋ยวมันก็ทลายพังไป
ลงคลอง
เราไม่กลัวเราอยู่ด้วยความถูกต้องเราไม่กลัว
เราอยากรู้วันนั้นแหละว่าเขาพูดออกมาอย่างนี้หมายความว่ายังไง
เรา เพราะว่าชาวบ้านเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันเราไม่กลัวเพราะนี่คือความจริงอ่ะนี่คือความจริง
ใช่
มันความทุกข์ของประชาชนชาวบ้าน
นี่ ตอนเช้านะตอนเช้าพ่อหนูนะ ใส่
ช่องสาม
พูดเลย
ตอนเช้าพ่อหนูนะใส่บาตรบนถนนได้นะทุกวันนี้พ่อหนูแก่แปดสิบเอ็ดปีนะใส่บาตรบนถนนไม่ได้เลยอะต้องให้ต้องให้เจ๊มาใส่เองพ่อหนูก็ไม่ได้ใส่อ่ะ
เอ็งอย่าร้องดิ
ก็จริงๆอะพ่อหนูว่าขึ้นมาบนถนนใส่บาตรไม่ได้พระอยู่สูงกว่าบาตรที่ใส่อ่ะ พ่อหนูแก่แค่นั้นนะแบบต้องขย่งขย่งขึ้นมาใส่ถ้าเกิดพ่อหนูล้มไปผมก็พลาดไปค่ะรับผิดชอบอ่ะ
เจ๊
เราไม่มีอะไรที่ส่วนตัวของอบตเราในฐานะประชาชนของหมู่สาม
เรามีเรื่องส่วนตัวไอ้นี่เขาอะ
เรานะไม่เข้าใครออกใครไม่เข้าข้างใครเลยเดือดร้อนว่าไปตามเดือดร้อน
แต่เขาไม่ยอมฟังพวกเรา
แล้วเราพอเราหาเช้ากินข้ามเราจะเอาเงินที่ไหนมาทำเพื่อจะหลีกเลี่ยงน้ำตรงนี้เราไม่มีปัญญาตอนเนี้ยเราไม่มีปัญญา
ใช่
ใช่ลูกก็ยังเล็กแฝดอีกต่างหาก
เราอยากขอถนนเก่าคืน
ไม่ได้หยุดเลย
เอออันให้มันต่ำลงกว่านี้ไปหน่อยหนึ่งครึ่งหนึ่งก็ยังดีอ่ะ
ไม่ใช่อย่าไปพูดอย่างนั้นขอถนนเก่าคืนคงจะเป็นไปไม่ได้
เอาอะไรมารองรับเรามั่ง
เราอยากให้
อ๋อยังของเก่าเป็นคอนกรีตอะแต่ของใหม่เป็นลาดยางมะตอยหมายความว่ายังไงอะเราไม่เข้าใจอะไม่เข้าใจ
ช่วยแก้ไข
เป็นคอนกรีตค่ะ เป็นคอนกรีตแต่ของใหม่เป็นยางมะตอยอะแล้ว
อันนี้มันถนนหมู่บ้านแต่เขาบอกว่าเป็นผนังกั้นนะ
อันเนี้ย ชาวบ้านก็เลยพูดกันว่าเป็นถนนแก้บนหรือเปล่าอยากฝากถามอบตว่าเนี่ยคือถนนแก้บนใช่หรือเปล่า
เราไม่มีเวลาที่มาวิทย์น้ำทุกวันทุกวันเราต้องทำมาหากินเช้ากินค่ำ
เราไม่ได้กินภาษีประชาชน
ใช่ เราไม่ได้นั่งอยู่บนโต๊ะอย่างพวกอบต
เช้ามาก่อนขายแกงเนี่ยนะฝนตกน้ำไหลมาเนี่ยต้องวิทน้ำไปทิ้งก่อนต้องวิทน้ำไปทิ้งตรงโน้นก่อนแล้วถึงจะขายได้เพราะว่าน้ำมันท่วมอ่ะมันขายไม่ได้อ่ะ
ค่ะเสียงจากชาวบ้านตำบลบ้านบ่อนะคะหมู่สามหลายเสียงเลยค่ะที่ได้รับความเดือดร้อนแม้กระทั่งพ่อนะคะที่แต่ก่อนยังไม่ทำถนนสามารถเดินออกมาใส่บาตรได้แต่หลังจากทำทำทำถนนแล้วนะคะก็ไม่สามารถเดินออกมาใส่บาตรได้อีกเลยเนื่องจากว่าดินสูงขึ้นค่ะตนกลัวจะหกล้มนะคะตลอดจนกลุ่มชาวบ้านได้ยินเสียงของกลุ่มชายที่อ้างตนว่าเป็นอบต.ข่มขู่ว่าหากใครร้องสื่อมวลชนนั้นเดี๋ยวเจอกันค่ะซึ่งชาวบ้านบอกว่าไม่กลัวผู้มีอิทธิพลนะคะและถ้าหากยังไม่แก้ไขก็จะร้องผู้ว่าราชการจังหวัดต่อไปค่ะและในช่วงหน้านะคะเราจะมาฟังเสียงของรองนายกอบต.ซึ่งจะมารับฟังปัญหาของชาวบ้านแล้วก็จะมาตอบข้อสงสัยให้กับสื่อมวลชนได้รับทราบกันพักสักครู่เดียวค่ะ
เติมเต็มทุกสัมผัสอารมณ์กับชุดรับสัญญาณดาวเทียม ไอ พี เอ็ม เอช ดี Pro ดูฟรีไม่มีรายเดือน ครบจริง คุ้มจริง จานส้ม ไอ พี เอ็ม High Definition ศูนย์ สอง สอง สี่ ห้า เก้า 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 เก้า
คือโครงการถนนเนี่ยตอนทำนะเนื่องจากปัญหาชาวบ้านเดือดร้อนจากน้ำทะเลหนุนขึ้นมา
ครับ
ที่จะสัญจรมาวัดมาโรงเรียนซึ่งบางทีก็มามอเตอร์ไซค์หรือจักรยานซึ่ง
ครับ
มันท่วมสูงมากประมาณสัก สามสิบเซน
ครับ
การทำถนนครั้งนี้ เนื่องจากมันท่วมอยู่สามสิบเซนการทำถนนทางช่างโยธาก็ต้องออกแบบมาว่าต้องทำให้สูงประมาณห้าสิบเซน
ครับ
ซึ่งทางเราก็ต่อรองลดลงมาแต่ทางช่างโยธาก็ลดลงมาให้บ้างนิดหน่อยปัญหามันก็เกิดคือว่าฝนมันตกลงมาน้ำยังขังเป็นจุดๆแนวครั้งแรกที่ผมจะทำผม
ครับ
ผมมาดูตั้งแต่เมื่อวานแล้วผมผมจะขับรถมารับลูกสาวตรงหน้าโรงเรียนทุกหัวค่ำ
อ๋อครับ
ผมจะต้องเจาะ แล้วก็ดึงลงช่องนี้มันก็จะหายความเดือดร้อนไปได้ประมาณตรงหน้าโรงเรียนกับตรงบ้านแถวๆตรงบ้าน บริเวณที่จากผู้ใหญ่แดงชายผู้ใหญ่แดงตรงหน้า
ครับ
จะแก้ไปได้ตรงนั้นก็ต้องดูต่อไปอีกว่าเราจะวางรางยังไงที่ให้ผลกระทบกับชาวบ้านน้อยที่สุด
ก่อนก่อนทำนะฮะประกาศให้ชาวบ้านทราบว่าตอนนี้มีงบประมาณจากทางราชการมาแล้วนะจะทำถนนเส้นนี้ยาวกว้างคูณยาวลึกเท่าไหร่แล้วก็ใช้เวลากี่วัน
มีจากจากสมาชิกอบตข้อมูลที่เปิดเผยได้ในองค์การบริหารส่วนตำบลเมื่อประชุมสภาสมาชิกอบตทุกคนรู้
ครับ ครับ
นะ อ่า
อืม
ตรงเนี้ยมันมันเป็นข้อมูลข่าวสารที่เปิดเผยได้ตามราชการ
แล้วทำไมเราไม่ตั้งป้าย
ทำไมเราไม่ตั้งป้ายมันเป็นหน้าที่ของผู้รับเหมาไง
อ๋อผู้รับเหมาเป็นคนมาตั้งใช่ไหม
เอ อ แต่ว่าบางทีผู้รับเหมาเนี่ยยังไม่มาตั้งบางที่บางทางก็เขาก็ถือว่าไม่ใช่เนื้อหาหลักใหญ่
อืม
งานของราชการเขาดูเนื้อหาหลักใหญ่ นะถ้าถ้าจะไปดูไอ้ไอ้ปีกย่อยต้องให้ให้ถูกต้องให้เป็นไปได้ให้อะไรไปได้เนี่ย
ครับ
ทางทางราชการส่วนใหญ่เขาไม่ดูตรงนั้นเขาดูว่าเออมันบดอัดได้แน่นไหมเนื้อยางได้ขนาดไหมอะไรไหมเขาจะดูกันตรงนั้นไอ้เรื่องปลีกย่อยโดยมากเขาจะไม่ค่อยดูหรอก
ฮะมีประชาชนอยู่รายหนึ่งเขาบอกคุณพ่อต้องออกมาบิณฑบาตมาใส่บาตรตอนเช้ารอพระบิณฑบาตปัจจุบันเดินขึ้นไม่ได้เพราะถนนมันชันมาก
อืมครับ ใช่
ตรงเนี้ยเราเราคิดว่าเราจะช่วยในคนที่พิการตรงเนี้ยเราเราต้องมองถึงนะฮะ
ถ้าคนพิการนะถ้าเอ่อคนผู้เฒ่าผู้แก่
เราเราจะช่วยดูแลตรงนี้ยังไง ครับ
เราช่วยได้นะ
ฮะ
บอกมาอะไรมาหรือว่าอย่างมีภาพเดี๋ยวนี้โดยมากราชการทุกอย่างไม่ว่าผมจะซื้อเข็มสักเล่มต้องมีภาพเลยนะ
ครับ ครับ
ต้องมีภาพมาบอกเออท่านเดินขึ้นลำบากหรือบอกก็ด้วยได้เพราะเราคนใกล้ชิดกันอยู่นะ
เขาเรียกว่ากล่าวด้วยวาจาแล้วก็
เราสามารถที่จะเอา
ทาง
หินคุก มาปูนะฮะตบให้
ครับ
นะเพื่อระดับหนึ่งการทำประชาคมหมู่บ้านเพื่อทำแผนพัฒนาสามปีหมายความถึงว่าทำแผนของปีห้าเจ็ด
ครับ
ห้าแปด ห้าเก้า ส่วนงบประมาณตัวนี้ผ่านข้อบัญญัติงบประมาณไปแล้วว่าทำถนน
ครับ
นะ มันก็ได้แค่ทำถนนสูงกว้างยาวเท่านี้แต่ว่าข้อบัญญัติงบประมาณ นี่มันเอามาจากของปีห้าห้านะเพื่อมาทำปีห้าหก ถามว่าทำได้เลยไหมไม่ได้จริงๆเพราะว่า
เอาอย่างนี้ว่า
มันมันเงินงบกลางซึ่งไว้แก้ไขเล็กๆน้อยๆวางท่อเล็กๆน้อยๆนั่นเองผมพูดได้เลยว่า
ฮะ
นอกเหนือจากบริเวณทางเชื่อมทางตัดทางอะไรที่ชาวบ้านจะให้ slope ลงไปนะ ในเมื่อถนนลาดยางในในโครงการนี้ไม่มีไหลทางแบบถนนคอนกรีตคอนกรีตต้องมีไหลทางอ่าเมตรเมตรห้าสิบซึ่งเป็นลูกรังหรือหินคลุก
ครับ
slope
ครับ
อ่าตามสภาพนะ
ครับ
ตรงนี้ผมไปดูทางหลวงที่ไหนแล้วทางที่ไหนเขาไม่มีชาวบ้าน
ครับ
ต้องรับสภาพกันเอง
อ้าว
เอาแล้วอย่างนี้งบอบ
ผมกล้าได้เลย
แล้วยังไง
ตไม่มีให้ประชาชนที่ว่าเดือดร้อนเหรอเอาอย่างนี้ถนนอบตเป็นคนสร้างแต่ความเดือดร้อนของประชาชนข้างๆเนี่ยประชาชนไม่ได้เป็นคนก่อ
นี่เดี๋ยวตกลงมาเนี่ย
ใช่ป่ะ
แต่ประชาที่ที่เราทำก็คือปัญหา
มันซ้ออีกแล้วนะ
แล้วอย่างละ
ประชาชนน้ำมันเข้าไปท่วมนะ
อย่างนี้ ประชาชนก็เดือดร้อนเต็มเต็ม
แล้วอย่างที่ว่าจะขอขอ
ในส่วนนี้ก็ต้องแก้ไขเป็นรายบุคคลไปหรือไงครับ
ก็ก็ก็ส่วนใหญ่ที่ทั่วไปเขาก็แก้ไขเป็นรายบุคคลกัน
เพราะว่าหมู่มันก็ไม่เยอะพี่แค่แค่จากสะพานมาแค่หน้าวัดเนี่ย
ถ้าเราทำบ้านหนึ่งบ้านบ้านหนึ่งนะมันเป็นมันทุกบ้านเราต้องทำหมดถ้าเป็นถนนยาวๆอย่างอย่างอย่างทางแพ้วนะอย่างทางแพ้วท่านท่านดูท่านลองไปถามชาวบ้านเนี่ย
มันไม่ใช่ฟ้างยาวมากอ่ะ นับหลังแล้วมันไม่ถึงสิบห้าหลังหรอก ถ้าเขาจะทำอ่ะ
ครับ
ทำโครงการนิรันดร์การเลยไม่มีการสโลปอะไรนะ
เราไม่ต้องเอาที่อื่นทำหรอก
เออ
นะ
เราขอ
แค่หมู่
คือระเบียบระเบียบเนี่ยช่างเขามีอยู่ไงช่างเขามีทั่วประเทศเขาจะเป็นระเบียบเดียวกัน
ความเดือดร้อนของเรา เออว่าจะมี เอาง่ายๆเอาง่ายๆ
ผมไม่สามารถ
คือขอ
เราไม่
ไป
ทางอบต
ต้องไปคุยกับใครเขา
ไปบังคับเขาได้
เราขอว่าให้มาดูแลตรงข้างๆหน่อยเพราะว่านี่เดี๋ยวฝนตกมาปุ๊บ มาจู่มาดูได้เลยมันจะซ้อไอ้ข้างๆที่ว่าไม่ได้ลาดอะไรไว้เลยมันจะร่วงมาหมดเลยพร้อมดินแดงพร้อมน้ำพร้อมอะไรมันจะร่วงมาหมดเลยแล้วถามว่าถนนที่ลาดยางไว้อะมันจะเหลือไหมมันจะทรุดไหม
ยางมาต่อย จะทรุด
อย่างนั้นน่ะมันทรุดแน่นอน
ใช่ถ้าไม่เก็บข้างๆอ่ะท่านช่างไม่ให้ช่างเก็บข้างๆอ่ะ
อ่ะนี่ฉันไม่รู้นะว่าการทำถนนทำยังไงแต่ที่รู้คือว่า
ก็ก็บอกอย่าบอกแล้วว่าถ้าถ้ามันทรุดหรือมันเสียหายเมื่อไรผู้รับเหมาช่างเขาต้องมาให้ผู้รับเหมาลงมาแก้ไขแน่นอนตรงเนี้ยเขาต้องแก้ไข
อ่าขอให้เขาแล้วอีกอย่างหนึ่งนะขอให้มีร่องอะไรก็ได้เพื่อที่เราเสนอไปก่อนทำถนนน่ะ
เออร่องระบายน้ำเพื่อที่ว่าจะ ใช่
ร่องระบายน้ำท่านท่าน
ใช่
เพราะเสนอไปแล้ว
รองบอกว่าเป็นเป็นงบหน้า จะต้องทำแน่
ถ้าถ้าร่องใหญ่เป็นงบหน้าแต่ถ้าแก้ไขเนี่ยนี่อย่างตรงเนี้ย
อ่า ครับ
อ่า
เนี่ยผมผมทำเนี่ยท่อท่อสามนิ้วสี่นิ้วไว้แล้วฝังตรงเนี้ยแห้งไป
ครับ
วันนั้นนะจู่ก็ไม่บอกในห้องประชุมจู่บอกว่าไม่มีงบทำ
หมดเลยตรงเนี้ยตรงเนี้ยตรงเนี้ยจะแก้จะแก้ได้เลย
เราก็ขอไม่พี่วันที่ว่าประชุมมาเราก็ขอแค่อย่างนี้
จะแก้ได้เลย คือบรรเทาคำว่าบรรเทากับแก้ปัญหามันคนละแบบกันเนี่ยตรงเนี้ยผมบรรเทาเมื่อฝนตกมาท่วมไป
เราขอแค่นั้นเอง
ตอนที่ประชุมวันนั้นเราก็ขออ่ะทำท่อใหญ่ไม่ได้ทำ
ถามบ้านฝั่งนู้นน่ะ นะ
slope อันเล็กก็ให้เราก็ได้แต่เขาบอกว่า
เราน่ะรอ
คือคือในที่ประชุมวันนั้นมันคือประชาคมหมู่บ้านซึ่งไอไอกำหนดเวลาอย่างที่ออกแล้วมันเลยมันมัน
นั่นละ
ก็นั่นแหละคือต้องรวม
คาบไปคนละ
อัน
ในประชุม
ปีไง
ไม่ใช่อันนั้นน่ะนะมันมีการอ่ามาชี้แจงการทำถนนพร้อมเสร็จ
ไง
วันนั้นน่ะนะมีแปลนมางบไอ้ทำถนนอะไรของเขาเนี่ยแล้วเนี้ยมาถึงปุ๊บทำถนนปุ๊บ
อ่ะมันก็ต้องมีข้อ
บอก ทำถนนเท่ากับขีดแดงที่เขาขีดไว้อ่ะทำไงดีวะไงบ้านเราท่วมแน่นอน
ข้อเสียหายแล้ว แล้วเราเคย
เราบอกว่ามีอะไรรองให้เราสักหน่อยท่อสักเล็กๆก็ได้เพื่อน้ำมันลงมาจากชายคามันจะได้ไหลไหลลงท่อใหญ่
อ่า ลงจากถนนลงมาจากบ้านเราเงี้ย
เขาบอกไม่มีไม่มีอ่ะไม่มีก็ไม่มีวะ
มันเป็นรางตัววีอย่างว่าไม่ได้เพราะมันเป็นถนนอาลาดยางมันเป็นรางตัววีไม่ได้ถ้าเป็นคอนกรีตมันทำได้รางตัววีอ่ะ
ลองทำถนนดู เรารอ่นะว่าทำถนนเสร็จจะทำยังไง
ครับ
สรุปแล้วสรุปแล้วคือไม่ทำอะไรให้
ก็ตรงนี้ก็สรุปแล้วว่า จะ
สรุป
เราเลย
ลงไปดูแล้วก็แก้เป็นจุดๆบรรเทา
แล้ว
เพื่อให้
อ่าบรรเทา
ได้รับความเดือดร้อนน้อย
อ่าให้ความเดือดร้อนน้อยที่สุด
ครับ
นะ
ไอ้ตรงนั้นน่ะเราไม่
อ่า
อ่า
เออ
นะ
ใช่ ใช่ใช่
นะครับ
วันนั้นถ้ามีถ้าพูดอย่างนี้นะวันประชุมนะพูดนี้จบ เรารอได้ทำสโลปให้เราปูนเป็นอะไรเพราะนี่ลาดยางถนนเก่ามันเป็นปูนใช่ไหมอันนี้มันลาดยางแล้วมาทำอย่างเงี้ยเด็กๆก็มองรู้ว่าไงไงมันถล่มแน่นอน เราก็เลยต้องเสนอไปเขาบอก ถนนมันมาอย่างนี้แค่นี้งบแค่นี้แล้วเราจะทำยังไงอ่ะ
ก็ ก็เที่ยวนี้ก็คือความเดือดร้อนอะไรตอนนี้ก็ส่งไปตามอ่าไปตามระเบียบ
เออไป
ไปตามระเบียบแล้วก็อยากจะเพิ่มเติมใน
แล้วแล้วถ้าส่ง
แล้วส่งภายใน
การที่
ส่งภายกี่วันถึงจะทำมาให้อ่ะเพราะว่าในฝนมันจะตกอีก
กี่นั่นก็ถึงจะมี
อ๋อนี่ไงเรื่องภายในกี่วันดึงหมดมาแล้วก็
แล้วน้ำคลองก็จะขึ้นอีกแล้ว
มาบรรเทามันมาบรรเทาได้ไม่เกินสามวันเจ็ดวันก็มาบรรเทาได้แต่ถ้าจะเอาให้ได้อย่างเรียบร้อยจะสวยงาม
ไม่เป็นไรเออ
ต้องนำเสนออีก
นะอันนั้นมันนาน
อ่า
เออเพราะมันงบประมาณมันสูง
ไม่ต้องสวยงามแค่ว่าไม่ให้มันท่วมในบ้าน
ครับ
ดูให้
ท่วมบ้านก็
เออ
มันดีแค่นั้นแหละว่า
พอ
ผมอาจจะต้องมาแยกมาขุดมาเจาะหน้าบ้านท่านเพื่อฝังท่อเพื่อดึงน้ำมีบ่อพักเป็นจุดๆผมดึงมาลงได้
ครับ อืม
นะปัญหาเรื่องน้ำเนี่ยเพราะว่า ผมอยู่ทุกวันเนี่ยนะเป็นรองนายกผมปัญหาผมมีอยู่สองเรื่องที่ผมแก้ไม่มีการจบชาตินี้
ครับ
ขยะน้ำท่วม อย่างอื่นผมแก้จบ
แน่นอน ทั่วประเทศเป็นอย่างนี้หมด
ทุกทุกประเทศทุกประเทศ
อืมเนี่ยสองเรื่องนี่แหละครับ ซึ่งผมเตรียมตัวพร้อมกับมันปัญหาเนี่ย
ครับ
ผมแก้ไม่จบต้องแก้ไปเป็นเปราะเปราะขั้นขั้นไปเนี่ยอย่างเงี้ย
ครับโอเคถ้าก็วันนี้ก็ ค่อนข้างจะ
ถ้าเขามาแก้ให้ภายในเร็วๆเนี่ยฉันก็ไม่ว่าอะไรเขาหรอกเพราะว่าฝนมันตกลงมาพวกฉันเดือดร้อน
ฮะ ครับ ฮะ
แก้ซิพูดออกหน้าสื่อแล้วไม่แก้เลยนะแก้บรรเทาแต่แก้ใหญ่นะงบประมาณ
เออก็พอต้องออกสื่อไง
อ่าจะทำ
แล้วไม่ใช่
มันถึงจะต้อง
เป็นราง
แล้วสรุป
แก้
เป็นอะไร
แล้วอย่างนี้เราจะต้องมีมีหนังสือยื่นไปที่อบตอีกรอบหรือว่าไง
มีมีเป็นหลักฐานดีผมจะได้
ถ่ายรูป
จะสตงมาตรวจอ้านมึงไปทำอะไรถ้ามีหลักฐานเนี่ยสตงมาเออเขาเอาจัดงบประมาณลงไปทำจริงผมจะใช้เงินแต่ละบาทส
ได้ ว่า
ทำ
ตงตามผม
กระจุต้องทำให้มันนั่นเลยนะเพราะบ้านเราเนี่ยฝนตกไม่เป็นฤดูกาลหรอก
มา อ่า
ค่ะนายกอบตนะคะก็ได้ให้รองนายกอบตมาตอบข้อซักถามสื่อมวลชนค่ะซึ่งเราก็ได้รับจากคำร้องทุกข์ของชาวบ้านนะคะเราก็ได้ถามไปในหลายประเด็นค่ะซึ่งประเด็นข้อสงสัยนะคะก็มีอยู่สองประเด็นประเด็นแรกค่ะคือการรับจ้างหรือว่าทำงานในภาครัฐก็จะต้องมีการปักป้ายบอกก่อนทุกงานค่ะและประเด็นที่สองนะคะก็คือใครข่มขู่ชาวบ้านค่ะ แล้วก็ปัญหาต่างๆของอบตนะคะซึ่งทางอบตบ้านบ่อจะมีการช่วยเหลือชาวบ้านที่เคยอยู่สุขสบายก่อนหน้าที่จะทำถนนแต่มาตอนนี้ค่ะก็ได้รับความเดือดร้อนเป็นอย่างหนักนะคะว่าทางอบตจะมีการช่วยเหลือชาวบ้านด้วยวิธีอย่างไรแล้วก็จะมีการตอบปัญหากับประชาชนทั้งประเทศในสองข้อสงสัยนี้ได้อย่างไรก็ยังเป็นที่น่าสงสัยอยู่ค่ะในช่วงหน้านะคะกลับมาพบกับช่วงปุจฉาวิสัชนาและชมประติมากรรมฝีมือสวยๆพักสักครู่เดียวค่ะ
เติมเต็มทุกสัมผัสอารมณ์กับชุดรับสัญญาณดาวเทียม ไอ พี เอ็ม เอช ดี Pro ดูฟรีไม่มีรายเดือน ครบจริง คุ้มจริง จานส้ม ไอ พี เอ็ม High Definition ศูนย์ สอง สอง สี่ ห้า เก้า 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 เก้า
ระวัง สิ้นสุดทางเลื่อน End of the walkway.
กุศลจิตนี้ต้องมีขันติธรรม กุศลจิตถ้ามันเป็นกุศลจิตชั้นปรมัตถ์แล้วไม่ต้องขันติ ถ้าเป็นกุศลจิตชั้นโลกิยะแล้วต้องมีขันติธรรมฉันถึงได้เมื่อวานฉันจะไปด่าตัวฉันเองนั่งบนรถไงเราไม่ค่อยมีขันติธรรมกับคนไม่ดี
อืม
ถ้าคนไม่ดีคนชั่วต่อหน้าเจอนี่มันไม่ค่อยมีขันติธรรม
ครับ
อยากจะถวายแหวนอยากจะโวยวายอยากจะจับมันมาจิกหัวแล้วก็เอานิ้วดีดจมูกมัน
ซาดิสเนี่ยเนี่ยนะ
อ้าว จะไปทำอะไรมันรุนแรงเขาก็หาว่าเราซาเราโหดร้ายก็ใช้แค่นิ้วดีดจมูกมันก็พอแล้ว
อืม
คือฉันจะเป็นคนที่ไม่ค่อยมีขันติกับคนไม่ดี
ฮะ
แล้วเราจะมีความรู้สึกว่าไอ้คนไม่ดีนี่มันน่าจะทำให้คนดีเดือดร้อน ก็มันเดินวนได้สองรอบสามรอบเนี่ยมันเดือดร้อนไหมล่ะ
เออ
เมื่อวานนี้ฉันแจกของไม่ได้เยอะเท่าไหร่
เวียนเทียนเหรอ
แต่ไอ้มือฉันเนี่ยมันสั่นเลยอ่ะมันหมดเรี่ยวหมดแรงอ่ะแค่มันอาจจะล้าล่ะทำงานมาหนักเยอะละ
อืม อืม
เราก็เลยมีความรู้สึกว่าโอ้ยแล้วกูทำไมต้องมาทนกับคนชั่วพวกนี้ด้วยวะมันเอาเปรียบคนมันเอาเปรียบกูอีกต่างหากมันนั่งนึกในใจนะ แล้วมันก็มีจิตหนึ่งเข้ามาแทรกละเอ๊ะแสดงว่าเราไม่มีขันติกับอกุศลจิต ให้มีขันติขันติกับคนชั่ว
ครับ
แต่ไอ้คนดีเราไม่จำเป็นต้องใช้ขันติไม่เห็นต้องไปทนกับคนดีเพราะคนดีมันเป็นธรรมชาติของคนดีที่เขาจะทำด้วยวิถีชีวิตของคนดีไอ้คนชั่วเนี่ย
อ่า ก็ปล่อยไปตามธรรมชาติ ครับ
ก็ยิ่งต้องมีขันติ
องค์นี้เป็นองค์พระมหากิมจิคันนะคะ ซึ่งถ้าเป็นของไทยเราก็คือพระ เจ้าเอ่อพระพระมาลัย ซึ่งเป็นผู้เปิด ประตูนรกและสวรรค์ ส่วนของทางไต้หวันนี่เขาจะให้ความสำคัญกับองค์นี้มากเอ่อเพราะว่าคนที่กำลังจะตายเนี่ยค่อนข้างให้รำลึกถึงคุณงามความดี ต่างๆ ให้เห็นความแตกต่างของการทำดีและทำชั่ว จะเตือนสติให้ ให้ให้คนเรา เอ่อ ได้ทำความดี ส่วนข้างล่างนี่ก็จะเป็นเนื้อหาของนรก ให้เห็นว่าเมื่อคนทำชั่วแล้วจะลงไปนรกแล้วเกิดเอ่อ เกิดความทุกข์ทรมาน
ค่ะเรื่องราวเหล่านี้นะคะก็ยังไม่จบนะคะทางรายการของเราก็จะลงพื้นที่ไปดูอะไรอีกหลายอย่างที่ไม่ชอบมาพากลและจะนำมาเสนอให้กับคุณผู้ชมได้รับชมกันถึงเรื่องเกี่ยวกับผลประโยชน์ว่าใครได้ใครเสียนะคะและที่สำคัญค่ะศาลาประชาคมก็ถูกผู้มีอิทธิพลนั้นนำเอาไปเป็นบ้านพักอาศัยไปแล้วเดี๋ยวเราจะนำเรื่องนี้ออกมาแฉในเร็วๆนี้ค่ะและวันนี้นะคะเวลาของรายการ Voice เสียงประชาชนก็หมดลงเพียงเท่านี้ค่ะสำหรับคุณผู้ชมท่านใดนะคะที่มีปัญหาในเรื่องของกฎหมายอยากจะปรึกษาทนายความ สามารถโทรมาปรึกษาได้ตามเบอร์ที่ขึ้นอยู่ด้านล่างนี้ได้ค่ะและคุณผู้ชมท่านใดนะคะที่มีเรื่องราวอยากจะร้องเรียนหรือมีเรื่องราวที่อยากจะให้รายการของเรานั้นนำเสนอเพื่อเป็นประโยชน์กับสังคมนะคะก็สามารถส่งเรื่องราวเข้ามาได้ที่อีเมลแล้วก็ที่อยู่ด้านล่างนี้ได้ค่ะวันนี้นะคะดิฉันและทีมงานต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อนพบกันใหม่ในสัปดาห์หน้าทางช่องบางกอก Channel สวัสดีค่ะ